Thaibull เก้าอี้พับปรับนอนได้ รุ่น LSH ศูนย์ศูนย์สาม วัสดุโครงสร้างเก้าอี้เป็นเหล็กท่อเหลี่ยมแข็งแรงทนทานและคุณภาพดี เชือกไนลอน ยึดผ้ากับโครงเหล็ก วัสดุผ้า Textilene เก้าอี้มีตัวล็อก ปรับขึ้นคือปลดล็อก ปรับลงคือล็อก ที่วางเท้าผิวขรุขระช่วยเพิ่มแรงเสียดทาน พนักพิงศีรษะถอดออกได้ มีที่วางแก้ว วิธีการใช้งาน กางเก้าอี้ ปรับเอนนอนโดยการใช้เท้าดัน เสร็จแล้วทำการล็อก โครงสร้างตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้หลับพักผ่อนได้ยาวนาน ปลดล็อกเพื่อปรับนั่ง เก้าอี้พับเก็บได้ช่วยประหยัดพื้นที่ สนใจสั่งซื้อสินค้าคลิกเลย